แสดงกินขนมสีม่วงแบบยกแพ็กกันไปเลย อุ้ยมีของแถมด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันหมดนี่เลยนะว่าจะมีอะไรบ้างอันแรกนะเป็นโดโซะนะเพื่อนๆ ข้าวหอมญี่ปุ่น อบกรอบผสมมันเทศรส corn cheese นะเฮ้ยยังยังมีอีก มีขนมตาโดเรมี มีใครเคยกินไหม หลายคนอาจจะไม่เคยกินนะ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ยังมีนี่อีกนะ เป็นบลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆ อู้วิกเกิลหรือเปล่านะออกเสียง เป็นอย่างนี้นะ ชิ้นแรกที่เราจะมาแกะก็ชิ้นนี้เลยแล้วกันนะ เขาบอกว่าเป็นมาร์ชเมลโล่เคลือบครีมกลิ่นบลูเบอร์รี่สอดไส้แยมกลิ่นบลูเบอร์รี่อีอีอีไอ้แกะทั้งอย่างนี้เลย ลองดูนะ โอ้โห ยังเยอะ เยอะไหมเยอะไหม เดี๋ยวเราให้ดูห่อก่อนนะ เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เอาละเราจะลองฉีกดูเลย เฮ้ย ได้สองอัน เฮ้ย เป็นอย่างนี้ ดูสิเฮ้ยน่ากินเปล่า ดูอันนี้มันมีส่วนขาวๆด้วยนะ มันเคลือบเอาไว้นะ น่าจะเคลือบเอาไว้บนมาร์ชเมลโล่ อืม ดู อ่ะมาดูข้างใน มันมีไส้อีกนะ มันมีไส้อีกข้างใน จะเอ อืม อืมแกะอีกอันมาอร่อย <laughs> นี่นะ มันเคลือบด้วยบลูเบอร์รี่อย่างนี้นะ แล้วพอข้างในเป็นมาร์ชเมลโล่เพื่อนๆ แล้วก็ยังมีไส้ข้างในมาร์ชเมลโล่อีก อืมตาวิงเกิลส์น่าจะอ่านแบบนี้นะ <laughs> ออกเสียงถูกหรือเปล่า ดีอ่ะ อันต่อมา โดเรมีโดเรมีซอนลา เขารู้อายุเลยอ่ะ มีใครเกิดทันเพลงนี้เปล่า <laughs> แกะเลยนะ อันนี้มีของแถมด้วยอ่ะ ดูของแถมกันไหม เฮ้ย ของคาบี้นะ เป็นกล่องข้าวอะสีเขียว นี่เอาไว้ใส่ขนม <laughs> ไม่ได้เอาไว้ใส่ข้าว มาดูขนมเลย นี่ เขาบอกว่ามันม่วงทอดกรอบรูปหัวใจทำจากมันม่วงแท้ๆกลิ่นมันม่วงรสหวานกรอบๆลองเลย เฮ้ย หอมน่ากินจริงๆด้วย เฮ้ย หัวใจ เออ แต่อันนี้ไม่ค่อยเป็นหัวใจลองชิมนะ อืม มันหวานอะออกรสหวานๆอะ ดูเป็นหัวใจอย่างนี้นะ ให้ดูมันรูปหัวใจอย่างนี้ หัวใจสีม่วง อืมมันหวานนะเพื่อนๆขอลองเทขนมใส่กล่อง นี่ อันนี้มันก็จะแบบออกหวานๆนิดนึงนะเพื่อนๆ กินได้เพลินๆมาดูอันสุดท้ายในคลิปนี้ <laughs> เป็นโดโซะอันนี้ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ โดโซะสีม่วงเพื่อนๆ ดึงดึงดึงมีใครเคยกินหรือยังเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลยเขาบอกว่าโดโซะข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบความอร่อยที่เป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งปัน ไม่แบ่งได้ไหมกินคนเดียว เขาบอกว่าเป็นรส corn cheese นะเอ่อเป็นข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบผสมมันเทศ corn corn cheese หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยเอ้ยแกะออกมามันไม่ได้เป็นสีม่วงนะเพื่อนๆมันก็เอ้ยมันม่วงนิดๆนะดูดีๆดิมันอมม่วงนิดนึงเฮ้ยมันเป็นสีอมม่วง ข้าวโพดจริงๆข้าวโพดกับชีส อืม แต่มันออกมันเทศไหมไม่รู้นะมันอาจจะออกนิดเดียวนะแต่คือข้าวโพดกับชีสมาแบบเด่นมาก แบบเนาะ อืม จะได้อ่ะเดี๋ยวเราจะลาไปด้วยการกินอย่างละหนึ่งชิ้นนะ <laughs> แกะก่อน ตึงตึงตึงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ <laughs> เลยนะเราก็จะกินอย่างนี้ <laughs> ผสมผสมนี่เราใส่อย่างนี้ไปนะเอ้ยอันนี้เป็นรูปหัวใจเห็นไหมว่ามันเป็นรูปหัวใจหน่อยนึงเนี่ย อ่ะเราจะลองกินรวมกันนะ <laughs> แล้วก็ลาไปด้วยการกินชิ้นนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย อืม อืม แปลกๆแยกกินทีละอย่างเถอะ ไปแล้ว